มาริโอ้โดนป้องจันจิหลังเฟ้นสาวถูกเซะเรื่องทำหน้า โดนทักเรื่องทำหน้าอีกแล้วสำหรับนักแสดงสาวจัจจิจันจิราเฟ้นสาวของพระเอกดังมาริโอ โดยคอมเมนต์ชาวเน็ตเข้ามาเซว่าทักว่าทำหน้าก็ไม่ได้มีคนกดไลค์500-600 ก็โดยลบเฉย ทำบ่อยแต่คนทักก็รับไม่ได้ ซึ่งจันจิได้ออกมาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่าผิดเหรอที่รับไม่ได้ แล้วจันจิผิดเหรอที่จันจิแค่ไม่อยากอ่านคอมเมนต์เหล่านั้นไม่ใช่ว่าจันจิอ่านแล้วโอเค จันจิไม่โอเคจันจิเลยลบมันทิ้งมันทำไม่ได้เหรอคะ ล่าสุดมาริโอได้เผยว่าก็บอกว่าอย่าเอามาใส่ใจบางทีอะเราบังคับความคิดคนไม่ได้ เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดีไม่ดีอย่าเอามาใส่ใจเลยมันก็หนัก บางทีอาจจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากไป คือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเราไม่ควรไปก้าวก่ายเขา เขาอยากจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิของเขา เขาทำแล้วเขามีความสุขเขาไม่ได้ทำให้เราทุกข์ไงครับ เราจะไปทุกข์กับเขาทำไม สวยสิจ้าสวยขึ้นจ้าสวยทุกวันจ้า